สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นหัวข้อคนราศีมังกรในเดือนสิงหาคมจะเป็นเช่นไรนะคะ วันนี้ตาจะใช้สำรับนี้นะคะ ในการทำนายนะคะ เอาละค่ะ ให้ทุกคนนิ่งนะคะ ตั้งสมาธินะคะ ในเดือนสิงหาคม คนราศีมังกรจะเป็นเช่นไรคะ เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ เจอไฮโรแฟนต์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ ในเดือนสิงหาคมนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งก็อาจจะหมายความว่า เป็นคนที่ให้ความรู้ เป็นเหมือนคุณครูที่คอยสอนให้คนได้เดินไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องนะคะ Temperance ค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ตาจะอ่านทีเดียวนะ ราชาถือถ้วยนะคะ คนที่เป็นคนที่มีความโอบอ้อมอารีนะคะ เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนหน้าตาดีนะ ราชาถือดาบค่ะ ในเดือนสิงหาคมคุณอาจจะต้องมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ สติ๊กค่ะ เอาละค่ะ ตาขออ่าน 5 ใบแรกก่อนนะคะ 5 ใบนี้กำลังจะบอกว่า ในเดือนสิงหาคมคนราศีมังกร จะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างขึ้นนะคะ ถ้าเป็นในกรณีที่ว่าคุณมีการไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือกับจักรวาลที่คุณนับถือนะคะ คุณจะเห็นลู่ทาง คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในเดือนสิงหาคมนะคะ ว่าพรของคุณนั้นจะเป็นไปในแนวทางไหนนะคะ และอีกในหนึ่งนะคะ ถ้าบางคนที่ไปขอพรเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะ คุณจะได้ทำสิ่งที่คุณรักคุณชอบนะคะ จะเป็นการตัดสินใจ เพื่อทำงาน อาจจะเป็นงานเสริมก็ได้ค่ะ หรือว่าอาจจะมีเส้นทางในอาชีพของคุณที่มาให้คุณได้เลือกเพิ่มเติมนะคะ แล้วคุณจะต้องเป็นดั่งราชาถือดาบนะคะ ก็คือคุณจะต้องมีความชัดเจนแน่วแน่ แล้วก็ตั้งใจกับสิ่งที่คุณจะทำนะคะ ตอนนี้ถ้าบางคนนะคะ มีการยื่นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ คุณก็จะต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนะคะ อีกในหนึ่งตากำลังมองว่าสำหรับคนที่ ยังไม่มีคู่นะคะ ก็เป็นไปได้ว่าคุณจะเจอคนที่เขาจะเข้ามาดูแลหัวใจคุณ หรือว่าคนที่เขาจะเข้ามา support คุณนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งอาจจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ แต่ในภาพรวม 5 ใบนี้ตากำลังมองว่าไพ่ของ The Hierophant กับ Temperance ขึ้นมา ตากำลังมองว่าเหมือนกับใบนี้เทพกำลังประทานพรให้คุณนะคะ Temperance ใบนี้เขาจะแตกต่างจากใบอื่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าเหมือนกับเป็นองค์เทพที่แบบอยู่ข้างบนนะคะ สวรรค์แล้วก็ด้านล่างจะมีเหมือนเป็นคนที่รับพรนะคะ เป็นคนที่โดนน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มอบน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้แก่ผู้คนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างกับคุณขึ้นนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่า คุณจะต้องรักษาสมดุลในจิตใจของคุณนะคะ ให้คุณมีความใจเย็นมากขึ้นนะคะ เป็นทั้งดั่งราชาถือถ้วยและดั่งราชาถือดาบก็คือเป็นคนที่มีความอ่อนโยน แต่อีกนัยหนึ่งก็ต้องมีความชัดเจนในบางเรื่องนะคะ ก็คือจะต้องรู้ว่าสถานการณ์ไหนที่คุณจะต้องใช้วิธีแบบไหนในการแก้ปัญหานั่นเองค่ะ แต่จากภาพรวมก็คือตามองว่าคนราศีมังกรเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องตัดสินแบบไหนนะคะ ในปัญหาหรือว่าในเรื่องต่างๆที่คุณกำลังเผชิญนะคะ เอาละค่ะ เรามาลองดู 5 ใบต่อไปนะคะ ว่าไพ่ทาโร่อยากบอกกับคุณว่าอะไรอีกนะคะ 1 ดาบค่ะ ไพ่ดาบขึ้นมาทั้ง 1 ดาบและราชาถือดาบนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณมีการไปขอพรนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณได้ตัดสินใจเลือกทำได้ถูกต้องแล้วด้วย เพราะว่าคุณได้รับชัยชนะกับมันนะคะ ไพ่ 5 เหรียญค่ะ ไพ่ 5 เหรียญจากที่ตามองนะคะ ในเดือนสิงหาคมนะคะ จะมี 2 กรณีก็คือ จะมีบางคนที่เขาอาจจะมาขอคำปรึกษากับคุณ หรืออาจจะมีคนมาขอหยิบยืมเงินคุณนะคะ ก็ตาแนะนำว่าให้คุณตัดสินใจดีๆนะคะ ถ้าในกรณีถ้าเขามาขอหยิบยืมเงินคุณนะคะ คุณก็จะต้องชัดเจนนะคะว่าต้องให้ได้แต่คุณต้องให้แบบที่ตัวเองไม่เดือดร้อนนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณมีการไปขอพรเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ ในเดือนสิงหาคมก็จะมีความชัดเจนในเรื่องการเงินนะคะ ที่คุณได้มีการไปขอพรนั่นเองค่ะ เรามาดูใบต่อไปกันนะคะ ไพ่6ดาบค่ะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกทางเดินใหม่ในบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในกรณีถ้าคุณมีการตัดสินใจ ว่าคุณจะต้อง เปลี่ยนแปลงโยกย้ายจากการทำงานอีกที่หนึ่งไปสู่การทำงานอีกที่หนึ่งนะคะ สำหรับบางคนที่มีการสมัครงานที่ใหม่ไว้นะคะ แล้วคุณรอคอยการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเดือนสิงหาคมคุณก็จะรับทราบข่าว นะคะ เป็นข่าวดี เป็นข่าวแห่งชัยชนะที่คุณจะได้รับทราบนะคะ ก็คือคุณจะได้งานนั่นเอง จากไพ่1ดาบที่ออกมายืนยันนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของงานนะ หรือว่าถ้าเป็นในเรื่องของเงิน ถ้าคุณมีการไปขอพรไม่ว่าจะเรื่องใดก็แล้วแต่นะคะ คุณจะได้เดินออกมาจากความขาดแคลนนะคะ สำหรับถ้าบางคนการเงินทางกายภาพอาจจะไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่นัก ก็ในเดือนสิงหาคมก็ จะเป็นเดือนที่คุณมีการเติมเต็มทางด้านการเงินเพิ่มมากขึ้น คุณจะได้เดินออกมาจากปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เนี่ยไพ่ของสำรับเนี้ยเขาเหมือนแบบ เป็นเทพที่มาช่วยคุณนะคะ เพราะว่าใบแรกก็คือ The Hierophant เลยเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาลกำลังบอกคุณว่าเขาช่วยเหลือคุณอยู่ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบช่วยเหลือคุณได้ให้คุณเห็นได้ชัดเจนนะคะ แต่เขาจะมีลู่ทางแนวทางให้คุณตลอดนะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกและลงมือทำตัดสินใจทำมันหรือเปล่านะคะ จากที่ตามองนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันอีก2ใบนะคะ 3ดาบนะคะ เรื่องที่คุณเคยผิดหวัง เรื่องที่คุณเคยเจ็บช้ำ ถ้าในกรณีเรื่องเงินนะคะ มันก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีการโดนหลอกเอาเงินไปนะคะ ก่อนหน้านี้นะ ในเดือนสิงหาคม ไม่ว่าใดๆก็แล้วแต่คนที่เขาทำไม่ดีกับคุณนะคะ หรือว่าคนที่เขามาหลอกลวงคุณนะคะ เขาก็จะได้เดินไปในทางนั้นอีกไม่นานหรอกค่ะ แล้ว ความจริงและแสงสว่างยังไงก็ต้องเข้ามาสู่ผู้คนที่โดนแบบนั้นทุกคนแน่นอน เพราะว่าการที่เราทำแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เรามี เขาเรียกว่าอะไรอะ วิบากกรรมเนาะต่อคนอื่นแล้วมันทำให้เราต้องชดใช้กรรมเป็นต้นนะคะ ถ้าในกรณีที่บางคนมีการโดนในเรื่องของ หลอกลวงเอาเงินของคุณไปนะคะ เป็นต้นนะคะ แล้วอีกในหนึ่งก็คือ ถ้าในกรณีที่คุณมีความรักแล้ว คุณมีการ อาจจะโดนหักหลังจากคนรักของคุณในเดือนนี้นะคะ คุณก็ จะมีการสร้างสมดุล มีการเยียวยาจิตใจของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ความผิดของคุณนะคะ ถ้าในกรณีเรื่องความรักนะ หรือ กรณีที่คนที่ทำงานของคุณนะคะ เขา อาจจะแบบพูดกับคุณดีต่อหน้าเนาะ แต่ลับหลังเขาอาจจะเอาคุณไปคุยไม่ดีกับคนอื่นนะคะ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ ในหนึ่งก็อาจจะหมายความว่า เขาอาจจะรู้ตัวว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ดีนะคะ เขาก็อาจจะ มีการมาขอโทษคุณก็เป็นไปได้นะ แต่ว่าคุณก็ไม่ควรเก็บเอามาใส่ใจนะคะ เพราะว่าถ้าเขาพูดลับหลังคุณก็ถือซะว่าคุณไม่ได้ยินนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้จากคนอื่นมา ก็แล้วแต่เนาะ เราก็จะไม่เอาพลังงานด้านลบมาเก็บไว้ที่ตัวเราเยอะนะคะ ไปต่อไปเป็น อัศวินถือดาบ จะมีการเปลี่ยนแปลงกับคุณเกิดขึ้นจริงๆนะคะ คุณจะมีความมั่นคง นะคะ ในเรื่องของการทำงานนะ ในเรื่องของจิตใจ แล้วก็ในบางคนที่ต้องการความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนมากขึ้นนะ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่มีความชัดเจนทุกๆเรื่องเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนะคะ เพราะฉะนั้นในกรณีที่บางคนที่ต้องการโยกย้ายหรือว่าเดินออกมาจาก toxic นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสังคมในที่ทำงานหรือว่าคนรักที่เป็น toxic นะคะ ในเดือนนี้ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะ หรือบางคนอาจจะมีการย้ายบ้านนะ มีการย้ายจากสถานที่ที่คุณอาศัยอยู่ที่หนึ่งไปอาศัยอยู่ที่หนึ่งที่ดีกว่าเป็นต้นนะคะ เอาละค่ะ 10 ใบนี้นะคะ ตากำลังมองว่าในเดือนสิงหาคมคนราศีมังกรจะมีความชัดเจนนะคะ ทั้งในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการเงินการงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณใบแรกก็ขึ้นมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ให้คุณทำดีต่อไป ให้คุณคิดดีต่อไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ทาโร่บอกอีก2ใบนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมนะ The Hangman ค่ะ สิ่งที่คุณรอคอยมันจะได้รับความชัดเจนขึ้นจริงๆในเดือนสิงหาคมนะคะ เพราะฉะนั้น ณ เวลานี้ถ้าคุณรอคอยสิ่งไหน ให้คุณใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีความสุขนะคะ อย่านอย อย่าเครียด อย่าหมดหวัง อย่าหมดกำลังใจ อย่าท้อถอยนะคะ ให้ทำให้ทุกวันมีความสุขนะ ถึงแม้ว่ากายภาพของคุณมันอาจจะไม่ได้มีความสุขมากนัก แต่เราเลือกได้นะคะ เราเลือกได้ว่าเราจะคิดถึงสิ่งไหนให้เป็นพลังงานด้านบวก เลือกได้ว่าคุณจะรับสิ่งไหนมา ให้คุณ มีความสุขกับการใช้ชีวิต นะคะ เพราะว่าตัวเราเราเลือกเองอยู่แล้ว นะคะ เราเป็นคนตัดสินใจเองว่าสิ่งไหนที่เราจะรับมา เข้าตัวเราแล้วเราทำให้มีการพัฒนาแต่ละเรื่องเพิ่มขึ้นนะคะ หรืออีกในหนึ่งก็ถ้าตอนนี้คุณยังรู้สึกดาวอยู่นะ ก็ให้อยู่กับสิ่งที่คุณรักนะคะ อาจจะเป็นการดูอนิเมะ หรือดูคลิป นะคะ มาดูคลิปตาก็ได้นะคะ เพราะว่าตา จะมาเยียวยาหัวใจพวกคุณทุกวันเลยนะคะ ตั้งเป้านะคะว่า จะลงคลิปให้ทุกคนทุกวันเลย เพราะฉะนั้นตาต้องทำได้แน่นอน และคุณก็มารับพลังงานด้านบวกกับตาเยอะๆนะคะ เพราะว่าตาเยียวยาหัวใจพวกคุณและพวกคุณก็คือ safe zone ของตาเนาะ อีกใบหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ขออนุญาตจับไพ่ สองดาบนะคะ ไพ่ดาบขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะ ตากำลังมองว่าเพื่อนๆต้องการความชัดเจนนะคะ หรือสำหรับบางคนนะ ที่ยังรู้สึกว่าฉันคิดเรื่องนี้ไม่ตกเลยว่าฉันจะแก้ไขอย่างไรนะคะ ก็ค่อยๆตั้งสติอยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะ เวลาที่คุณมีสมาธิ เวลาที่คุณไม่ใจร้อน เวลาที่คุณมีอารมณ์ที่เย็นขึ้น คุณก็จะอยู่กับตัวเอง และคุณก็จะ มีการแก้ปัญหาที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ ตาจะบอกให้ เวลาที่อยู่กับตัวเองนั้นมันสำคัญมากๆนะคะ สำหรับใครที่รู้สึกว่า คุณ อยู่ที่ทำงานและที่ทำงานคุณค่อนข้างที่จะมีความ toxic ในเรื่องของการ คิดลบเยอะๆนะคะ ตาก็จะแนะนำถ้าคุณสามารถใส่หูฟังแล้วฟัง ช่อง YouTube ได้ หรือฟังสิ่งที่คุณจะพัฒนาพอดแคสต์ต่างๆนะคะ หรือว่าสื่อต่างๆนะ ตาแนะนำให้คุณใส่หูฟังแล้วก็ทำงานของคุณไปเลย ในกรณีที่ทำงานแบบที่ไม่ต้องติดต่อสื่อสารกับใครนะคะ ที่ทำงานแบบ อยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ บางทีคุณก็ต้องใช้สมาธิเนาะ เรื่องบางเรื่องบางทีก็ต้อง ใช้ความใจเย็น นะคะ ใช้ความ มีสติ เพื่อที่เราจะมีความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ไขปัญหานะคะ แต่เชื่อมั่นว่าคนราศีมังกร มีความฉลาด เป็นคนที่มีความชัดเจนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะผ่านกับทุกอุปสรรคปัญหา คุณจะผ่านมันไปได้แน่นอนนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราให้ไพ่พันตามาบอกคุณนะคะว่าไพ่พันตาอยากบอกกับคนราศีมังกรในเดือนสิงหาคมว่าอย่างไรคะ นะคะ ไม่มีเรื่องไหนที่คุณจะต้องกังวลเลยนะ บูลลี่ค่ะ ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่า ถ้า คุณโดนกลั่นแกล้งหรือว่าโดนซุบซิบนินทาในที่ทำงานอย่างที่ตาเคยบอกนะคะ ให้คุณอยู่กับตัวเองให้เยอะๆ ฟังหรือว่า อ่านหนังสือ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบตัวเองรัก โดยที่ไม่ต้องสนใจพลังงานด้านลบพวกนั้นเลย เพราะคนพวกนั้นไม่มีค่าพอให้คุณเก็บมาคิดนะคะ คุณมีค่าในตัวเองมากพออยู่แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องให้คนอื่นมาลดคุณค่าของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจค่ะ ความคิดลบๆ ความคิดแย่ๆ ไม่ได้มีผลอะไรกับคุณอยู่แล้ว นะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องสนใจ คนพวกนั้นหรอกค่ะ เพราะว่าชีวิตเขาไม่มีความสุข ชีวิตเขาโหยหาที่จะทำให้คนอื่นไม่มีความสุขไปกับพวกเขายังไงล่ะ นะคะ เขาถึงมาด้อยค่าตัวคุณเพื่อให้คุณรู้สึกเหมือนเขานั่นเอง นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีกแล้ว แสดงว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับ น่าจะเป็นในเรื่องของ ถ้าคุณทำงานในเรื่องของการค้าปลีก ทำงานกับห้าง หรือว่าทำงานกับสิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่ได้พบเจอกับผู้คนเยอะๆ ที่จะต้องมีการชั่งน้ำหนักการตัดสินใจในบางเรื่องเยอะๆแล้ว คุณมีอำนาจตัดสินใจในงานของคุณค่อนข้างมากนะคะ เพราะฉะนั้นคนก็จะเข้ามาหาคุณมากเนาะ ตามั่นใจอยู่แล้วแหละค่ะว่าถ้ามีคนมาโน้มน้าวใจคุณหรือว่ามีสิ่งมาล่อใจคุณแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ ยังไงคุณก็มีหนทาง ยังไงคุณก็สามารถพูดกับเขาได้อยู่แล้วว่าคุณจะปฏิเสธเขาแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้น ให้ทำสิ่งที่คุณทำอยู่เป็นคนดีเป็นคนน่ารัก การที่เรารับสินบนมาบางทีเราก็รู้สึกไม่สบายใจอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้น เราจะไม่ทำอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกไม่สบายใจในภายหลังและมันจะหวนกลับมาทำร้ายเรานะคะ โอเคค่ะ สำรับต่อไปนะคะ จะเป็นสำรับ Spirit Oracle นะคะ เรามาให้ไพ่ Spirit Oracle บอกคุณกันค่ะว่า ในเดือนสิงหาคมนะคะ คนราศีมังกรจะเป็นเช่นไรคะ คุณอย่าท้อแท้นะคะ มองตรงไปข้างหน้าเท่านั้นนะ แล้วก็คุณมีความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆสิ่งที่รอคอยคุณอยู่เบื้องหน้าอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งไหนก็แล้วแต่ที่มันเครียด สิ่งไหนก็แล้วแต่ที่มันลำบากใจ มันเป็นอุปสรรคหรือมันทุกข์ใจ ก็ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางนะคะ เพราะว่าทุกอุปสรรคปัญหาวันนี้มันอาจจะเป็นปัญหา แต่ในวันพรุ่งนี้มันก็แค่เป็นอดีตนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ต้องมองตรงไปข้างหน้ามองว่าเพื่อนๆจะประสบความสำเร็จในด้านไหนนะคะ ตาเป็นกำลังใจให้เสมอเลย นะคะ โอเค ใบต่อไปนะคะ คุณจะได้รับการยอมรับนะ จะได้รับการเยียวยาหัวใจไม่ว่าจากคนที่คุณรัก หรือจากกัลยาณมิตรที่ดีนะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาใดๆก็แล้วแต่ คุณจะผ่านมันไปได้เหมือนที่คุณผ่านมาก่อนหน้านี้ค่ะ อุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่มันคือความท้าทาย มันคือคารุครูบาอาจารย์ที่จะต้องมาหาคุณเพื่อที่จะให้คุณเติบโต เพื่อที่จะให้คุณเป็นคนที่ดีกว่าในทุกๆวันนะคะ ตาอยากให้มองแบบนี้เนาะ นะคะ แล้วก็ถ้าในกรณีที่ คนที่ยังไม่มีคู่นะคะ คุณก็อาจจะได้พบหัวใจของคุณในเดือนนี้นะ หรือคนที่มีคู่แล้วก็จะมีความโรแมนติกกันมากขึ้นในเดือนนี้นะคะ อาจจะมีการไปเที่ยวด้วยกัน อาจจะมีการไปเดทกันบ่อยๆ หรือไปช้อปปิ้งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ โอเคค่ะ สำหรับถัดไปไพ่นางฟ้าอยากบอกกับคุณว่าอะไรคะ ไปเลยค่ะ เริ่มต้นเลยค่ะ ชีวิตของคุณ ความอุดมสมบูรณ์ของคุณ คุณจะได้รับมันแน่นอนนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าคุณอยากมั่งคั่งร่ำรวย คุณก็จะต้องมั่งคั่งร่ำรวยแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้ามีบางเรื่องที่ต้องการลงมือทำในเดือนสิงหาคมนะคะ ให้คุณเริ่มต้นและให้คุณมุ่งหน้าไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะ ไม่ต้องหันหลังกลับมามองอุปสรรคหรือปัญหาที่คุณเคยผ่านมานะ เพราะมันคือบทเรียนนะคะ ตอนนี้คุณเติบโตเป็นคนที่ดีกว่าเมื่อวานเสมอนะ เรื่องราวลบๆในอดีตก็ปล่อยวางมันไปนะคะ ให้มันเป็นประสบการณ์ที่ตาบอกเนาะ เพราะฉะนั้นในเดือนสิงหาคมนะคะ สู้ๆกับทุกปัญหานะคะ ไม่มีสิ่งไหนหรอกค่ะที่เพื่อนๆจะไม่สามารถแก้ไขมันได้นะ แล้วก็ไพ่ yes ค่ะ ขึ้นมาทั้ง let's go และ yes เลยนะคะ ถ้ามองในมุมมองว่าก่อนหน้านี้คุณมีการเรียนรู้ในกฎแรงดึงดูดมาก่อนหน้านี้นะคะ แล้วคุณมีการขอพรอย่างที่ตาบอกเนาะ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้ดั่งสมใจปรารถนา หรือถ้าสมมติ คุณขอในเรื่องของการเงินเนาะ แม้ว่ามันจะเป็นเงินที่ไม่ได้ตามจำนวนที่คุณขอ แต่คุณก็ได้มาแล้ว ถือว่าคุณน่ะมีโชค คุณจะต้องขอบคุณกับสิ่งที่คุณได้มา ยิ่งคุณมีความสุข ส่งกระแสพลังงานบวกไปยังจักรวาล เท่าไหร่ก็แล้วแต่ คุณก็จะยิ่งได้รับสิ่งนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ เพราะฉะนั้นในกรณีสำหรับคนที่ มีการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ ก็ให้รักษาระดับพลังงานคลื่นพลังงานของตัวเองให้มีสนามพลังงานที่เป็นบวกอยู่เสมอนะคะ ใดๆก็แล้วแต่ในเดือนสิงหาคมคนราศีมังกรนะคะ จะมีเรื่องของการ ตัดสินใจบางเรื่องนะคะ จะได้รับความยุติธรรมนะคะ ถ้าในกรณีก่อนหน้านี้ชีวิตคุณรู้สึกว่าทำไมฉันทำอะไรก็แล้วแต่ฉันก็ทำดีแล้วนี่นา ทำไมฉันถึงไม่ได้รับความยุติธรรมสักที ในเดือนสิงหาคมคุณจะได้รับนะคะ ไม่ว่าสิ่งไหนที่คุณไปขอพร หรือว่าสิ่งไหนที่คุณรอคอยอยู่นะคะ เอาล่ะค่ะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ ราคาเริ่มต้นที่ 59 บาท สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ แล้วตาก็ขายต้นไม้ด้วยนะคะ เป็นต้นแคคตัสนะคะ แบบต่างๆเลยนะคะ รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันนะคะ วันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะ ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้นะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะ Smiling Tarot by Ta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ